หมดนี้เช่าไปเท่าไหร่
ครึ่งล้านกว่า
วันนี้พี่มาเนี่ยพี่ต้องการใช้เงินประมาณเท่าไหร่พี่
150,000
นี่หมดนี่ก็เท่าไหร่ อ่ะ150,000น่าจะได้แล้วมั้ง ฮะเอาเยอะไหมเหรอ
เกินทุนแล้วครับ
เอาเกินทุนโอเคโอเคแซวคุยเล่นพี่อ่ะอย่างนี้ฮะผมแจ้งอย่างนี้ว่าเอาเข้าก่อนนะตรงเนี้ย50,000ตรงเนี้ย27,000 50,000บวก27,000เป็น77,000บวกกับตรงเนี้ย40,000เป็น117,000ถูกไหม
ครับ
ผมแกะดู
ครับผม
ถ้าได้ตามนี้ผมจ่ายตังค์นะพี่โอเคนะ
โอเคครับ
เริ่มแกะเลยฮะ ผมต้องแกะมาดูตัวตัดนะฮะว่าตัวตัดเรียบร้อยดีไหมร่องรอยตัวตัดมันจะเป็นจุดที่บอกได้ว่าเก๊หรือแท้ตรงนี้ชุดนี้จะเป็นพระนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเนาะเมื่อกี้ที่คุยพี่ไปก็จะเป็นชุดนี้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวจะดูว่าพระแท้หรือเปล่านะถ้าแท้ก็เป็นไปตามที่คุยกับพี่เขาไว้เพราะว่าแกะมาแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ นี่ซื้อเว็บอะไรมาซื้อที่ไหนมา
จำชื่อไม่ได้
โอ้นานยังแล้วบอกไม่นาน
5 เดือนนี่แหละ
3-5 เดือนเฮ้ยพี่เอาดีนะมันไม่แท้เลยนะไม่แท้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 นี่ก็ไม่แท้ เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
แล้วซื้อมาแล้วเขาไม่รู้เหรอ
ไม่รู้พี่
แล้วไปซื้อได้ไงอ่ะไม่มีข้อมูลเขาเลย
บอก เหรียญจะหลายบาทเลย
สมมุตินะผมยกตัวอย่างไงนะชุดเนี้ยถ้าพี่ซื้อผมไปเนี่ยถ้ามันไม่แท้นะผมคืนเงินพี่เต็มเลย